ขอถามคำถามที่สำคัญเลยนะคะ แล้วคนที่เป็นเบาหวานแล้วเป็นโรคไตอ่ะควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรคะ
คืออย่างแรกเราต้องทราบก่อนว่าโรคไตเนี่ยมีหลายระยะนะครับเราแบ่งเป็นห้าระยะด้วยกันนะครับซึ่งการรับประทานอาหารหรือการปฏิบัติตัวเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะแล้วแต่ระยะนะครับ
ขอถามคำถามที่สำคัญเลยนะคะ แล้วคนที่เป็นเบาหวานแล้วเป็นโรคไตอ่ะควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรคะ
คืออย่างแรกเราต้องทราบก่อนว่าโรคไตเนี่ยมีหลายระยะนะครับเราแบ่งเป็นห้าระยะด้วยกันนะครับซึ่งการรับประทานอาหารหรือการปฏิบัติตัวเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะแล้วแต่ระยะนะครับผมจะแบ่งง่ายๆว่าระยะต้นเนี่ยคือระยะที่หนึ่งถึงสองเนี่ยนะครับ คนส่วนใหญ่จะ สามารถดูแลตัวเองได้ตามปกตินะครับเช่นการรับประทานเรื่องของโปรตีนนะครับเพียงแต่ว่าจะต้องลดเค็มนะครับเรื่องของโพแทสเซียมที่เขาบอกว่าต้องควบคุมเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องควบคุมในระยะต้นๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโรคไตนะระยะท้ายละนะครับก็คือระยะที่สามขึ้นไปนะครับสิ่งแรกที่ต้องพิจารณาคือเราจะต้องควบคุมเรื่องของโปรตีนนะครับให้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด กรัมนะต่อน้ำหนักตัวต่อวัน โดยโปรตีนนะครับก็จะมีรายละเอียดว่าก็ควรจะต้องเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพดี นะโปรตีนคุณภาพดีคืออะไรนะครับคือโปรตีนที่ได้จากเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน นะพวก เอ่อเช่นเนื้อไก่เนื้ออกไก่อย่างเงี้ยเนื้อหมูไม่ติดมันหรือว่าถ้าให้ดีก็เป็นพวกเนื้อปลา นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีโปรตีนที่ได้จากพืชนะครับซึ่งต้องระวังนิดนึงว่าโปรตีนจากพืชเนี่ยมันจะมีกรดอะมิโนที่จำเป็นเนี่ยไม่ครบถ้วน นะครับที่ครบถ้วนก็จะมีพวก พืชตระกูลถั่ว นะครับเพียงแต่ว่าถ้าพืชตระกูลถั่วเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าจะมีเรื่องของโพแทสเซียมสูงและฟอสฟอรัสสูง นะครับถ้าเกิดเป็นโรคไตระยะท้ายๆเนี่ย ต้องระวังเป็นพิเศษ ประเด็นที่สองนะครับก็คือการลดเค็มครับเรื่องเค็มเนี่ยจะสามารถช่วยชะลอความเสื่อมของไตได้ในทุกๆระยะตั้งแต่ระยะต้นไปถึงระยะสุดท้ายนะครับ โดยมีการแนะนำว่าการกินโซเดียมนะครับวันหนึ่งควรจะต้องน้อยกว่าสองกรัม นะครับหรือว่าถ้าเกิดคิดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าเป็นเกลือเกลือแกงนะครับจะสามารถกินได้ประมาณแค่หนึ่งช้อนชาต่อวัน นะครับถ้าเป็นพวกน้ำปลาพวกซีอิ๊วเนี่ยนะครับหนึ่งช้อนชาเนี่ยจะได้ประมาณสักห้าร้อยมิลลิกรัมเพราะฉะนั้นหนึ่งวันก็จะกินได้ประมาณสัก สามถึงสี่ ช้อนชา นะครับ เทคนิคของการ ควบคุมเค็มนะครับนะเราก็จะแนะนำให้ทำอาหารเองที่บ้านนะครับแล้วก็เวลาที่ทำอาหารเนี่ยเราไม่ควรจะ ใส่นะครับโดยที่ไม่ได้กะปริมาณควรจะต้องมีการตวงนะครับด้วยช้อนชาเนี่ยให้ชัดเจน นะครับ แล้วก็การควบคุมเค็มเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาจะติดเค็ม นะหลักการก็คือว่าเขาบอกว่า เวลาที่ร่างกายจะปรับตัวได้เนี่ยต้องใช้เวลาประมาณสักสามสัปดาห์ นะครับก็เลยแนะนำว่า เราจะมีการลดเค็มประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆสามสัปดาห์ซึ่งลิ้นเนี่ยจะไม่สามารถ แยกความแตกต่างนะครับของปริมาณเค็มที่ลดลงได้ นะ มีคำถามว่าถ้าเกิดว่าออกไปกินข้าวนอกบ้านล่ะเราจะควบคุมเค็มได้ยังไงนะครับ ถ้าดีที่สุดเราคงจะต้องบอกให้ทางร้านอาหารนะช่วยลดปริมาณการใส่เกลือนะครับลงไปนะ แต่สิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือว่านะครับอย่างแรกคือว่าเราก็ไม่ควรจะกินน้ำซอสนะที่ได้จากการปรุง นะครับ ต้องระวังนะอย่าไปกินน้ำซุปปริมาณมากเพราะในน้ำซุปเนี่ยเป็นแหล่งของตัวเกลือที่สำคัญเลยและสิ่งที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะติดนิสัยเป็นประจำก็คือว่าเวลาที่สั่งอาหารมานะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวราดแกงหรืออาหารตามสั่งเนี่ยเราจะใส่น้ำปลาลงไป นะหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราจะมีการเติมเครื่องปรุงทันทีเพราะฉะนั้นควรจะต้องชิมก่อนที่จะปรุง
สำคัญมากเลยค่ะอาจารย์บอล
ครับ มีคนพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใช้ตัวเกลือที่ไม่ใช่มาจากโซเดียมเนี่ยจะสามารถช่วยลดปริมาณการลดเค็มลงได้หรือเปล่านะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เกลือที่ไม่ใช่จากโซเดียมเนี่ยพวกนี้จะเป็นเกลือจากโพแทสเซียม นะครับพวกโพแทสเซียมคลอไรด์นะข้อเสียของมันก็คือว่าที่เราแจ้งไว้แล้วว่าถ้าคนไข้ที่เป็นไตวายระยะท้ายๆเนี่ยนะครับ เราจะจำกัดเรื่องของโพแทสเซียมนะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าในระยะต้นไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นในระยะท้ายเนี่ยจะมีปัญหาแน่นอน นะ จะมีพวกซอสบางตัวที่มีการลดเรื่องของตัวโซเดียมนะที่ที่ไม่ได้มีการเติมเรื่องของเกลือโพแทสเซียมพวกนี้ใช้ได้นะครับซึ่งก็จะสามารถทำให้เราช่วยลดเค็มได้ดียิ่งขึ้น
กินอร่อยโดยที่โซเดียมไม่เกินว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับ
อ่าค่ะชีวิตก็น่าจะดีขึ้นนะคะ
ครับ ประเด็นต่อไปที่สำคัญคือเรื่องของตัวโพแทสเซียมครับ มันจะมีความเชื่อที่ผิดว่าคนที่เป็นโรคไตเนี่ยห้ามกินโพแทสเซียมเลยซึ่งจริงๆไม่ใช่ครับนะการกินโพแทสเซียมเนี่ยขึ้นอยู่กับระดับผลเลือด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเจาะเลือดเนี่ยระดับต่ำกว่า ห้าจุดห้า นะครับผู้ป่วยก็สามารถกินโพแทสเซียมได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเกิน ห้าจุดห้า นะครับ เราควรจะต้องจำกัดอาหารที่มีโพแทสเซียมสูง ซึ่งพวกนี้จะได้แก่ผักผลไม้ ผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงนะครับ คือผลไม้ที่มีสีสดๆนะครับ โดยเฉพาะสีเหลือง สีส้มอย่างเงี้ยครับ ตัวอย่างเช่นทุเรียน กล้วยหอมนะครับ ส้มนะ มะละกอนะครับ รวมถึงผักที่มีโพแทสเซียมสูงเนี่ย ได้แก่ผักที่มีสีเขียวจัดนะครับ เช่นบรอกโคลี คะน้านะครับ อะโวคาโด ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรจะต้องระวังเป็นพิเศษครับ
หมอบอลคะ ฟังเราเครียดแทนคนไข้เลยค่ะ คนไข้มักจะถามว่า แล้วเรากินอะไรได้บ้างไหมคะ ที่โพแทสเซียมต่ำเนี่ยค่ะ
โดยผลไม้นะครับที่มีโพแทสเซียมต่ำเนี่ยนะครับ ก็พวกองุ่นเนาะ ส้มโอนะครับ แอปเปิ้ลอย่างเงี้ย เงาะนะครับ สามารถรับประทานได้ หรือว่าพวกผักนะครับ ก็ต้องเป็นผักที่สีจางลงมานิดนึง พวกกะหล่ำปี พวกผักกาดขาว ถั่วลันเตานะครับ พวกฟักอย่างเงี้ยครับ หมอดวงครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เรามีแหล่งศึกษาที่ไหนบ้างไหมครับ
โอ้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตอนนี้ที่เว็บไซต์นะคะ ก็จะขอแนะนำที่สมาคมนักกำหนดอาหารนะคะ สมาคมโรคไต สมาคมโรคเบาหวาน สมาคมผู้ให้ความรู้โรคเบาหวาน และที่สำคัญมี ไลน์ แอด และ Facebook Healthy ดี เอ็ม จากใจถึงไตห่างไกลเบาหวานด้วยค่ะ